เดี๋ยวมาลอง งานกัน แดงเดียวทำงานนะครับ มีใบที่สองใบแรกห่อไปแล้ว ห้าห้าสองเงียบ ดูนะครับฝาเช็คสีนะครับดำแดง นะครับมีแดงหรือต่ำนะครับ มีแดงหรือต่ำ เปิดเลยไม่ต้องรอนี่ครับสี่สี่สาม ครับมีแดงหรือต่ำเฉลยเลยครับไม่ต้องรอนี่ครับมีแดงหรือต่ำ ฝาเช็คสีแม่นๆครับ นี่ครับมีแดงหรือต่ำเฉลยเลยครับไม่ต้องรอนี่ไงหกสี่เอียว เดี๋ยวดูมันสูงมันเงียบค่อยว่ากันอ่าเนี่ยมาแล้วครับห้าหกครับกักไปเลย นี่ครับห้าห้าสองแม่นนะครับ สูงนะครับเงียบกล่องเงียบเห็นไหมครับกล่องเงียบเลยเนี่ยแต่ให้แดงเดียวทำงานนะบอกก่อนต้องตั้งให้แดงเดียวทำงานนะจะได้ไม่แพ้เขาเห็นไหมครับ ขยับต่อครับ นี่ครับแดงหรือต่ำ ราคา สี่พัน บาทนะครับราคาส่ง ลูกใสลูกขาวแจ้งมาด้วยครับแต่ทุกอันผมตั้งลูกใสหมดนะครับตอนนี้ สามแดงเลย เดี๋ยวลองลองสูงอีกสักรอบหนึ่ง อ่ากักห้าหกครับสูงแล้วครับวันนี้วันอังคารนะ กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ยฮะผมมาตั้งแต่ตีห้านะเพราะมันออเดอร์สองสองเจ้าครับนี่ครับสูง สูงยังเงียบนะครับกักห้าหกนะสูงอ่ะ ไม่ให้เต็งสูงนะครับมันน่าเกลียดครับ ห้าสี่เอาทำงานนะครับ มีแดงหรือต่ำดูครับ ห้าสามเอียว แดงหรือต่ำเฉลยเลยครับยังไงเอียวเอียวหกแม่นมากตัวนี้ แดงหรือต่ำเช่นเคย สี่สี่สาม ก็แดงหรือต่ำเช่นเคย เอียวเอียวสามนะครับ เฉลยได้เลยครับต่ำเหมือนเดิมนะครับห้าสองเอียว เหมือนเดิมครับยังต่ำอยู่ เห็นไหมมันไวมากเลยครับ ห้าสองเอียว ต่ำเหมือนเดิมครับ โอ้แดงสองแดงมันเนี่ยเจ๊งก็เจ๊งสองแดงนี่แหละ สองแดงทำงานอยู่แล้วครับ นะครับก็ยังต่ำแดงต่ำแดงสูงนี่แดงมีแดงกับต่ำนะครับมันจะสั่น นี่ครับ นี่ครับแดงหรือต่ำว่านไปเนี่ยต่ำสองสองหก แดงหรือต่ำจะทำงานนะครับ แดงหรือต่ำเช่นเคย หกสองเอียว เหมือนเดิมครับแดงหรือต่ำเหมือนเดิมนะครับห้าสามสองถ้าแดงจะทำงานห้าสามสองก็จะทำงานไปด้วยนะ พวกสิบแต้มจะทำงานไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้เขาครับ ก็ไฮโลไม่สูงสักทีเลย ยังไม่สูงอีกอะ แม่จะสูงได้แต่สูงแดงแบบนี้เห็นไหมมีแดงก็จะสั่นอยู่ดีครับ เนี่ยมันก็จะสั่นอยู่อย่างนี้ครับมีแดงหรือต่ำก็จะสั่นอยู่อย่างนี้ครับ สนใจทักไปเลยนะ สี่พัน บาทราคาส่งนะครับ ต่ำ ป่าเช็คสีแม่นๆ เออตรงนี้ตะแดงก็ต่ำทำไมไม่ดำสูงสักเปิด อ้าวมาแล้วดำสูงกว่าจะมาได้โอ้โหกักห้าหกนะครับจะเต็งสูงนั้นมันน่าเกลียดหก สี่ห้านะครับ กักห้าหกนะอย่าไปเต็งสูงนั้นมันน่าเกลียดสนใจติดต่อเลยครับดูเบอร์ให้ดีนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะ เบอร์อื่นช่วยไม่ได้นะครับประมาณนี้ครับสนใจมาเลยราคา สี่พัน บาทราคาส่ง